zx6R ฟรีดาวออกรถศูนย์บาทแม่เจ้า
มาโอ้โหเอาใจวัยรุ่นหกร้อย
สภาพป้ายแดง
อ่ะตัวนี้ลายรังผึ้งด้วยนะ
แล้ว
ละเขาเรียกลายหายาก
แล้วที่สำคัญสีหายากมากสีนี่แบบว่าขายดีเลย
อ่าตัวนี้ลายหายากลายรังผึ้ง
มันดาวเก้าพันทำฟรีดาวให้ลูกค้าไปช่วยดาวไป
ช่วยดาวอีกแล้วแม่เจ้า
ค่างวดอยู่หกพันค่างวดอยู่หกพันกว่า
ค่างวดแค่หกพันกว่า
เออแล้วก็ที่สำคัญวิ่งแม่งสี่พันโลสภาพป้ายแดงเลยนะ
อุ้ยท่อแต่งเรียบร้อย
สี่พันสองร้อยกิโล
ดูนี่ดอกยงดอกยาง
เนี่ย
ยางเต็มเต็มดอกเต็มเต็ม
ไม่ไม่เต็มเต็มเนี่ยใหม่ไม่ใหม่ไปดูดิ
เออเนี่ยดูนี่เส้นยาง
ยาง สียังอยู่เลยนะนะเนี่ยขนอุยยังอยู่เลยนะสี่พันโลแท้ๆ
นี่ รับประกันครับร้านเราเลขไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้ามีการกอไม้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับคันนี้สี่พันโลฟรีดาวออกรถศูนย์บาทค่างวดหกพันกว่ารีบมาดูรีบมาจับจองเลยนะ
อ่าลายรังผึ้งครับตัวนี้หายากโคตรๆครับผม
เออ หรือจะเป็นสีเขียวแบบลายธรรมดาก็มี
อ่ะ
เออ
เริ่มต้นดาวเท่าไหร่เก้าพันก็มี
อ่าอันนี้เอาอันนี้จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าฟรีดาวออกรถศูนย์บาทกันไป
เสี่ยบีทบอกช่วยดาวนะครับ
ช่วยดาวไปฟรีดาวค่างวดหกพันหกพันกว่าหรือจะดาวก็ได้
อ่ะและที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยเช่นเดิม
อ่า ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทไม่ต้องเสียฟรีโอนฟรีพรบฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าเซ็นเอกสารและที่สำคัญนะครับมาที่ร้านไม่ต้องทำเรื่องจอง
นี่เลยนี่
ไม่ต้องมาเรื่องไม่ต้องทำเรื่องจอง มายื่นเอกสารกันส่วนใครที่
อ่ะ อยู่ต่างจังหวัด
อยู่ต่างจังหวัดทำเรื่องจองแค่สองพัน นะ
มีไฟแนนซ์ไปเก็บถึงหน้าบ้าน
แล้วสองพันจะไปคิดยังไงลูกค้า
อ่ะสองพันแล้วก็มาหักเป็นเงินดาวให้เรียบร้อยจัดส่งฟรีเช่นเคยครับผม
อ่า อ่า
ฝากไว้ด้วยครับผม